อิ่มแล้วบาดนี้บ่
ไม่ได้มีแต่คนหรอกนะที่ร้อนเป็น
สนใจอยู่
หมาก็ร้อนเป็นค่ะ แนนซี่ร้อนน่ะ ดีนะที่พ่ออาบน้ำให้ขอบคุณพ่อนะ อุ๊ยพ่อรักหนูนะพ่ออาบน้ำให้หนู อาบทุกวันแหละ วันนี้ไม่ต้องถูสบู่นะพ่อเพราะว่าอาบทุกวันแล้ว
มันฮ้อนจนสั่นเนาะจนเซา
ประหยัดช่วยพ่อนะอาบน้ำเปล่าก็พอคอพอให้มันเย็นๆหน่อย เพราะว่าวันนี้ทำไมมันร้อนจงเบยอ่ะแม่ถ่ายอย่างอื่นบ้างก็ได้ปะปะมีอะไรให้ดูเยอะแยะมาถ่ายแต่หนูนี่แหละ ยิ่งไม่สวยอยู่นะอืม ขอบคุณค่ะ พ่อน่ารักจุงเบย ขอบคุณนะคะ เอาเอาแค่นี้เหรอพ่อ เอาแค่นี้เหรอ ไม่อาบอีกเหรอ กำลังสบายเลยอ่ะแค่นี้ก็ได้นะเย็นแล้วแหละ
อิหยัง
เย็นสบายอู้หนูโชคดีจังเลยที่เกิดมาเป็นลูกพ่อ พ่อน่ารักฝุดๆไปเลยอาบีบน้ำออกด้วยนะพ่อนะ
บีบน้ำบอก
เดี๋ยวมันไปโดนดินเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไม่สวยนะแม่ยิ่งตามถ่ายหนูอยู่ด้วยนะแม่นะไม่หยุดถ่ายเล
อย่าไปนอนขี้ตมได้บัดนี้ ไปนอนขี้ เย็นดีไหม เย็นดีปะ
ยอืมปล่อยให้หนูเป็นอิสระบ้างก็ได้นะแม่ตอนนี้หนูยังไม่ได้หวีผมเลย
แน่น เย็นดีปะอีล่ะ
หนูยังไม่สวยเลยนะแม่เนี่ย
ไหนดูหน้าสิ
ต้องต้องต้องเลียเลียเอาน้ำก่อนนี่แน่นี่แน่
ว้า
<laughs> แม่ชอบถ่ายหนีแม่ดีกว่าอ่าหนุนหนุนต้นพริกก็มีแม่ไปถ่ายเอาพริกไป แม่ไปถ่ายเอาพริกดำพริกกลมน่ะ มีให้โชว์เยอะแยะ มาตามถ่ายแต่หนูอยู่ได้นะแม่ นั่นน่ะพริกกลมก็มีน่ะถ่ายเขาดูพริกดำก็มีน่ะ นู่นไปถ่ายเอาพริกด่างด้วยพริกม่วงด่างก็มีน่ะ แม่ไปไปไปถ่ายนู่นก่อนให้หนูเป็นอิสระหน่อย เออ นั่นน่ะน่ะนั่นน่ะนั่นละนั่นละม่วงด่างก็มี